สวัสดี เราชื่อน้องไอยู เราเป็นชาว แอล จี บี ที คิว พลัส วันนี้น้องไอยูจะมาให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ความหลากหลายทางเพศ เพื่อนๆรู้ไหมว่า แอล จี บี ที คิว พลัส คืออะไร มีความสัมพันธ์รูปแบบไหนบ้าง และมีกฎหมายหรือสิทธิอะไรรองรับพวกเราชาว แอล จี บี ที คิว พลัส บ้าง ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ งั้นไปหาคำตอบกับน้องไอยูพร้อมๆกันเลย แอล จี บี ที คิว พลัส คืออะไร แอล จี บี ที คิว พลัส คือความหลากหลายทางเพศ ถือเป็นความชอบที่หลากหลายเฉพาะบุคคล และยังรวมถึงลักษณะทางเพศ หรือตัวตนของแต่ละบุคคลที่หลากหลาย โดยไม่ได้เกิดจากความผิดปกติจากส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายแต่อย่างใด ส่วนใหญ่ในสังคมสามารถจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มที่มีความหลากหลายด้านอัตลักษณ์ทางเพศ คนที่มีเพศสภาพกับจิตใจไม่ตรงกัน เช่น ร่างกายเกิดมาเป็นผู้ชาย แต่จิตใจรู้สึกว่าตนเองเป็นผู้หญิง สอง กลุ่มที่มีความหลากหลายทางด้านรสนิยมทางเพศ คนเราแต่ละคนสามารถมีความรู้สึกรัก รู้สึกดึงดูด หรือมีอารมณ์ทางเพศต่อกันในลักษณะที่หลากหลายได้ มีทั้งรักเพศตรงข้าม รักเพศเดียวกัน รักทั้งสองเพศ หรือไม่มีความรู้สึกฝักใฝ่ทางเพศต่อเพศใดเลยก็ได้ สาม กลุ่มที่มีความหลากหลายทางด้านการแสดงออกทางเพศ เป็นการแสดงออกภายนอกของแต่ละบุคคล ซึ่งอาจจะถูกตีความตามบริบทของสังคมนั้นๆว่าเป็นเพศนั้นเพศนี้ เช่น คนที่ไว้ผมยาวสวมกระโปรงต้องเป็นผู้หญิง ไว้ผมสั้นเป็นผู้ชาย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เพื่อนๆพอจะทราบกันแล้วใช่ไหมว่า แอล จี บี ที คิว พลัส คืออะไร ต่อมาเราจะมาอธิบายถึงความสัมพันธ์ของแต่ละแบบใน แอล จี บี ที คิว พลัส เราจะมาเริ่มจาก สี่ ตัวอักษรแรกที่คนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกับ แอล จี บี ที L ย่อมาจาก Lesbian คือเพศหญิงที่มีความสนใจในเพศหญิงด้วยกัน G มาจาก Gay หากแปลตรงตัวคือ เพศชายที่มีความสนใจในเพศชายด้วยกัน แต่ในความเป็นจริง ในสังคมตะวันตก ผู้หญิงก็นิยมเรียกตัวเองว่าเกย์เหมือนกัน B ย่อมาจาก Bisexual คือกลุ่มที่ชอบได้ทั้งสองเพศ ไม่กำหนดตายตัวว่าชอบเฉพาะเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกัน T ย่อมาจาก Transgender หรือคนข้ามเพศ คือกลุ่มที่มีอัตลักษณ์ทางเพศ หรือการแสดงออกทางเพศที่แตกต่างจากเพศกำเนิด ทำให้ต้องใช้กระบวนการทางแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดแปลงเพศ และการใช้ฮอร์โมนกระตุ้น เพื่อให้ได้เป็นเพศนั้นๆได้อย่างสมบูรณ์ ส่วน Q ตัวนี้ย่อมาจาก Queer คือคนที่ไม่กำหนดตนเองว่าเป็นเพศใด เนื่องจากผู้นั้นมองว่าเพศของตนสามารถเปลี่ยนแปลงลื่นไหลได้ เกินคำจำกัดความที่มีอยู่ นอกจากนี้ แอล จี บี ที คิว ยังรวมถึงบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศอื่นๆ คือ plus เช่น I Intersex หรือภาวะเพศกำกวม คือกลุ่มที่มีทั้งโครโมโซมอวัยวะเพศของทั้งเพศชายและหญิง ในส่วนของ A เป็นตัวย่อสามารถอธิบายได้ สาม คำดังนี้ หนึ่ง Asexual คือ กลุ่มที่ไม่รู้สึกดึงดูดทางเพศกับผู้ใด หรืออาจรู้สึกเล็กน้อย ซึ่งต้องมีปัจจัยบางอย่างมากระตุ้น สอง Aromantic คือ กลุ่มที่ไม่ดึงดูดความโรแมนติกกับผู้ใด สาม Agender คือกลุ่มที่ไม่ต้องการระบุเพศว่าตัวเองเป็นเพศใด N Non-binary คือกลุ่มที่ไม่ต้องการระบุเพศว่าตนเองเป็นชายหรือหญิง นอกจากความสัมพันธ์ทั้งหมดที่กล่าวมา ยังมีความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นๆ ที่เกิดจากคนมีสังคมมากขึ้น และพบว่ามีคนที่รู้สึกเหมือนกับตนเอง จึงทำให้เกิดคำนิยามความสัมพันธ์ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น เราก็เดินทางมาถึงเนื้อหาส่วนสุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือ กฎหมายและสิทธิที่รองรับผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งกฎหมายและสิทธิที่มีการบังคับใช้แล้วได้แก่ หนึ่ง การเข้าถึงการผ่าตัดแปลงเพศ และการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนทางการแพทย์ โดยมีข้อบังคับดังนี้ หนึ่ง ผู้ป่วยที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปี แต่ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครอง สอง ผู้ป่วยต้องมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สอง กฎหมายเกี่ยวกับเพศวิถี และการรับราชการทางทหาร สำหรับชายที่ข้ามเพศเป็นหญิง ได้รับการยกเว้นการเกณฑ์ทหาร และส่วนของกฎหมายที่ยังไม่ได้รับการพิจารณาให้บังคับใช้ ได้แก่ กฎหมายรับรองเพศ คือ กฎหมายที่อนุญาตให้ผู้ข้ามเพศแล้วสามารถใช้สิทธิตามเพศใหม่ได้ เช่น การใช้คำนำหน้าชื่อ พรบคู่ชีวิต และพรบสมรสเท่าเทียม ซึ่งทั้งสองพรบมีเนื้อหาใกล้เคียงกัน แต่มีสิ่งแตกต่างกันนั่นคือ พรบคู่ชีวิตต้องเขียนพินัยกรรมและเสียภาษีมรดก ส่วนพรบสมรสเท่าเทียมสามารถมอบมรดกให้กับคู่สมรสได้ และไม่ต้องเสียค่าภาษีมรดก พรบคู่ชีวิต สถานะทางกฎหมายเป็นคู่ชีวิต ส่วนพรบสมรสเท่าเทียม สถานะทางกฎหมายเป็นคู่สมรส พรบคู่ชีวิตไม่ได้ให้สิทธิสวัสดิการของรัฐ ส่วนพรบสมรสเท่าเทียมให้สิทธิสวัสดิการของรัฐ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกร็ดความรู้ที่น้องไอยูนำมาฝากเพื่อนๆทุกคน นี่ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานส่วนหนึ่งเท่านั้น สุดท้ายนี้การรักใครสักคนอย่างถูกต้องและเปิดเผย เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรได้รับอย่างอิสระ และไม่จำเป็นต้องจำกัดเพศ หากการแสดงออกนั้นถูกกาลเทศะ และไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น